มุสลิมเนี่ยกินคอลลาเจนที่ไม่มีตราฮาลาลได้หรือไม่ครับ
บิสมิลลาห์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด ตอบยากนะเรื่องนี้เพราะผมเองผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนอะไรนะไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่เคยซื้อใช้ซื้อกินซื้อบริโภคอะไรด้วย แต่ว่าเท่าที่เคยได้ยินเคยทราบมานะคอลลาเจนส่วนใหญ่เนี่ย ก็สกัดมาจากส่วนที่เป็นกระดูกหรือไขมันของสัตว์ นะวัลลอฮุตะอาลาอาลัมอาจจะมีคอลลาเจนบางชนิดที่ทำจากผลไม้ ทีนี้ในกรณีที่เป็นคอลลาเจนที่สกัดมาจาก ส่วนประกอบของสัตว์ นะของเซลล์ของสัตว์หรือว่าไขมันของสัตว์ นะหรือจากโปรตีนบางชนิดเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูว่าสัตว์ ที่เป็นต้นทางนะครับเป็นสัตว์ที่ฮาลาลหรือเปล่า ผ่านการเชือดตามขั้นตอนตามหลักการของศาสนาหรือเปล่า นะอันนี้ก็จะต้องดูในส่วนที่เป็นรายละเอียดผมแนะนำว่า ให้พี่น้องซื้อที่ผ่านการรับรองมาตรฐานฮาลาลดีกว่า นะเพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นหลักประกันได้ว่ามันน่าจะผ่านเกณฑ์มันน่าจะผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานของสถาบันฮาลาลหรือองค์กรที่เขารับผิดชอบในเรื่องของ อาหารการกินหรือสินค้าฮาลาลพวกนี้ เพราะว่าของใดก็แล้วแต่นะครับเราเขาไม่ได้ดูตรงว่ามันมีหมูมีอะไรหรือเปล่านะมันดูในส่วนที่เป็นรายละเอียดด้วย อย่างพี่น้องเห็นไหมครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> สินค้าที่หลายคนพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่บริโภคกันก็คือลูกชิ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปนะของบริษัทดังเลยนะ ที่เป็นข่าวอยู่ ก็กินกันมาหลายปีแล้วแต่ปรากฏว่าพอมีคนเอาไปตรวจนะส่งตัวอย่างสินค้าไปตรวจก็ไปเจอ DNA ของสุกร
อืมครับ
นะ DNA ของสุกร ก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรอันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะแต่มันมีในเมื่อมันมีข่าวออกมาแล้ว แล้วก็มีการชี้แจงมีการรายงานแถลงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการถอดถอนตาฮาลาลการรับรองฮาลาลอะไรเนี่ย ก็แน่นอนแล้วครับเรายิ่งต้องระมัดระวังในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ นั้นสินค้าใดก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเรื่องของอาหารการกินการอุปโภคบริโภคเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องได้เข้มงวดสักนิดหนึ่ง นะเข้มงวดสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างคอลลาเจนเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่ อาหารหรือเครื่องดื่มที่จำเป็นนะจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งมันต่างกับอาหารการกินที่เป็นกับข้าวกับปลาที่เราจะต้องกินต้องบริโภคกันอยู่ทุกวัน คอลลาเจนนี่กินเป็นลักษณะของอาหารเสริมหรือเป็นอาหารสำหรับบำรุงร่างกายเป็นเครื่องดื่มชง
ครับ
บำรุงหรือเสริมนะเสริมโปรตีนเสริมแคลเซียมเสริมนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่เสริมคอลลาเจน
อ่ะ อืม
นะนอกจากผิวพรรณก็เรื่องข้อกระดูกสำหรับคนที่ป่วย
อืม ครับ
นะเจ็บเข่าเจ็บแข้งอะไรก็แล้วแต่เขารับประทานกันเพื่อเป็นการฟื้นฟูนะ บำรุงข้อกระดูกอะไรก็แล้วแต่มีหลายหลายหลายอย่าง
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะทำจากส่วนที่เป็นไขมันของสัตว์โปรตีนของสัตว์จากเนื้อบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ดังนั้นพี่น้องต้องไปตรวจสอบนะครับว่ามันทำมาจากเนื้อสัตว์ประเภทไหน
อืม
ฮาลาลหรือเปล่า
ครับ
นะเชือดหรือเปล่าทุหรือว่าเชือดแล้วถูกต้องตามหลักการศาสนาหรือเปล่ามีองค์กรไหนเข้าไปตรวจสอบ <coughs> ไปรับรองบ้างหรือเปล่านะวัลลอฮุตะอาลาอาลัมนะไม่แนะนำเลยในการที่จะไปหยิบใส่ตะกร้ามาป้อเลยแล้วก็เอามากินกันทั้งบ้านเลย
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีตาฮาลาลไม่มีอะไรเลยนะครับ
นั้นจะแสดงว่าในส่วนตรงนี้เองเนี่ยถ้าพี่น้องมีการคัดเลือกคัดสรรดูแบรนด์ที่มีฮาลาลอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับนะอย่างที่อาจารย์ว่านะ